ฮะ ฮะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งไหนแม่แม่
นี่แหละลูกนี่แหละนี่แหละ
แม่แม่อยู่ไหนเอ๋เอ๋
แม่แม่อันนี้
น้องพอดูกล้องกับพอน้องพอกล้องให้มาพันนะ เอ๊ะเอ๊ะ
ตามันสีแดง
เอ๊ะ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 
แม่บ่ได้หายเนาะ ตุ้งติ้งเหอะไหนไหนไหนมันนี่ โหไหนปีฟันอยู่ไหน ขวัดขี้มูกเขานะ อ่ะ กอดบอละปันนี้กอดบอละ นี่เอาไปละ นี่เอาไปละ เอ๊ะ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 
ไทยโอ๊กอะ แล้วรับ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 
โอ้มันจะมาดิ้นอย่างไร อันนี้
อืม
เอ๊ะ พอลี่ นี่อะไร25 มีนาคม 2560ฝันกี่ขวบละแม่ ฮะ
ห้า
5 ขวบมันนี่6จะ7 เดือนแล้ว
เดือน
เอาตีตีตีเอาเอาเอา เอาเอา เอา